จากการฝนถ่านแล้วอาการก็ยังเหมือนเดิม ก็เลยยังไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นอะไร แต่เดี๋ยวผมจะลองซื้อถ่านใหม่มาเปลี่ยนดู ว่ามันจะใช้ได้ไหม อันนี้สันนิษฐานเองนะ ถ้าเพื่อนๆท่านใด พอจะทราบช่วยคอมเมนต์ใต้ล่างให้ผมด้วย แล้วมาติดตามตอนต่อไปครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พอดีแปรงถ่านผมสั่งจาก Lazada มา มาส่ง จะมาลองเปลี่ยนถ่านดูว่าไอ้มอเตอร์ที่ผมไม่ติดเป็นเพราะถ่านไหม อันนี้ถ่านใหม่ที่สั่งมา อันนี้ถ่านเก่า มันก็สั้นกันอยู่ ไม่ถึงเซนหรอก แปดมิล ไม่รู้จะมีผลไหมถ้าเปลี่ยนแล้วไม่ติดก็แปลว่าเป็นที่ตัวมอเตอร์แล้วล่ะ เดี๋ยวนะ เช็ดซะหน่อยตรงนี้เปียกน้ำระหว่างทำกินกาแฟก็เลยอัดคลิป ช่วงนี้อากาศไม่ร้อนเดี๋ยวตัวนี้ใส่ได้เลย ดีตัวนี้รุ่นนี้แบบใส่ได้เลย แต่ไม่รู้ว่าจะติดไม่ติดนะทำไมมันดูใหญ่วะใหญ่ใหญ่กว่า งานเข้าแล้ว ต้องเจียหรือพับเอา พับฐานเนาะ ฐานมันใหญ่นะนะต่างกันนิดนึง เดี๋ยวผมต้องไปเจียกัน ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมแกะออก ถ้าเปลี่ยนแล้วใช้ได้ก็ถือว่าเป็น เป็น อืมเดี๋ยวนะ เพราะมันคนละอันกันนะ อันนี้ไม่มี แต่อันนี้ไม่มีผม น่าจะคนละอันกันคนละชุดกัน ผมหักออกมาเลย ถ้าเป็นอย่างนี้ ผมใส่อย่างนี้ก็ จะติดไหมวะ น่าจะได้นะ อืม น่าจะได้ เดี๋ยวลองดู นี่ผมไม่ต้องแปลงผมใส่ข้างหลังนะ เพราะรุ่นนี้มันติดมากับไอ้ตัวนี้เลย นี่ก็ได้อ่า เข้าข้างหลังแทน แต่นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะโดนไหม ผมไปหัก ไปหักตัวนี้ออก แต่ก็น่าจะได้เนี่ย ดูดูอีกทีดูความเรียบร้อย น่าจะได้แหละ เดี๋ยวคราวนี้ก็มาดูตอนประกอบเครื่องกัน